ได้เสื้อมาคอแบบนี้นะคะ คอไม่เท่ากันค่ะ ก็หลังจากแก้แล้วคอก็เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการแก้งานตัวนี้ดีกว่านะ นี่ ทำให้เพื่อนๆดูด้วยเผื่อเจอปัญหานี้เหมือนกันเนาะ อ่ะลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคอมันไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ เนี่ยคอข้างนี้มันใหญ่ข้างนี้มันเล็กค่ะ เนี่ยอย่างที่อ้อยให้ดูรูปอะนะ อ่ะทีนี้เราจะมาแก้ยังไงกันดี นี่เลาะนี้ก่อนเลย เลาะคอด้านใหญ่ออกก่อน เอาลูกไม้ที่มันติดอะเอาออกก่อน ค่อยๆเลาะนะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นใยไง มันเป็นแบบตาข่ายบางๆอะไอ้ผ้าที่ปูเนี่ยลูกไม้อะ เราต้องเลาะมันแบบเบาๆอะ เนี่ยค่ะช่วงนี้มันใหญ่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันใหญ่ ทีนี้เราจะต้องไงต้องทำ ต้องทำตรงนี้ให้มันเล็กลงนี่คว้านตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ตรงตรงคออ่ะข้างหลังอ่ะมันได้ แต่ตรงข้างหน้าเนี่ยตรงเว้าเนี่ยมันไม่ได้ไง ต้องแก้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยว ต้องเลาะตรงนี้เนาะ เลาะที่ว่าเขาเย็บกดไว้เนี่ยเอาออกกัน เปิดมันค่อยๆเนี่ยที่เขาเย็บกดไว้อะ เดี๋ยวเราจะต้องเย็บให้มันเล็กลง นี่ไงเอาเนี้ยมาทาบนะอันเล็กอะมาทาบ มาทาบให้มันเท่ากัน ตัดคอสองข้างนี่ให้ตรงกัน ตรงตะเข็บอะนะ อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยตัวนี้มัน มันใหญ่เนี่ยแล้วก็อันนี้มันลงเอาช็อกขีดค่ะ ช็อกขีดตามตามอันเล็กเลยนะตามที่ว่าคอด้านที่เล็กอะ ผิดแล้วก็ออกเข็มหมุดออก ทีนี้เราก็พับคอมันเข้าไปใหม่ พับให้มันลึกๆไปเลย ก็จับให้มันมนๆเหมือนเดิมอะ ให้มันมนๆใกล้เคียงกับอันเดิมค่ะ แล้วก็อย่าให้ผ้าที่มันโชว์อ่ะมันปิ้น แบบให้ผ้ามันชนเสมอกันพอดีค่ะเพราะว่ามันจะเห็นไงถ้าเกิดว่าเราทำให้มันไม่ ถ้าเราทำให้มันแบบล้นๆอ่ะ จับมันลงไป มันก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันมาทำทีหลังไง เนี่ยน่าสงสารคนซื้อมาเนาะมาเจองานอย่างเงี้ยเนี่ยต้องมาแก้ นี่ไงก็จะได้ใกล้เคียงแล้วค่ะ มันยังใหญ่ไปเดี๋ยวเอาเข้าลงอีก อ่ะหลังจากได้ที่ตามที่ต้องการแล้วเราก็เนามัน เนาเสร็จแล้วทีนี้มันใหญ่เห็นไหมตรงนี้ลูกไม้มันใหญ่เพราะเราเอาผ้าข้างในเข้าแล้วไง ทีนี้เราก็ต้อง เอาลูกไม้มัน เดี๋ยวจะลองเย็บต้นลูกไม้สิว่าพลิกไปเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องตัดเพราะเราจะได้ไม่ต้องโค้งมันใหม่ไง เราเย็บลูกไม้มัน เข้าไปที่เดิม เข้าไปที่เส้นเส้นเดิมของมันอะดูซิจะเป็นยังไง เย็บลูกไม้ที่เราที่เราพลิกข้างในก่อนนะเนี่ยเย็บเย็บเก็บตะเข็บมันหน่อยอ่ะ เพราะว่าเราขี้เกียจรื้อตรงได้โค้งของเขาไง ลองดูก่อน ว่ามันจะเป็นอย่างไร อ้าวได้แล้วนี่ไงพอเราเย็บลงข้างในเห็นปะเนี่ยเย็บซ่อนไว้ข้างในเนี่ยเนี่ยแล้วเราก็ พลิกลูกไม้เข้ามาข้างบนแล้วเราก็เย็บกดข้างบนมัน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เออ ทีนี้เราก็เย็บกดมันข้างบนเหมือนกับของเดิมนะคะ น่าจะดีขึ้นหน่อยอ่ะ คือจะให้ perfect ก็คือจะ เรากลับ ด้านดีกว่า เอาให้ลูกไม้ตรงนี้ มันชนกันเลย เนี่ยเย็บกดใหม่นะ อ้าวนี่ไงได้แล้วใกล้เคียงแล้วค่ะ เดี๋ยวขึ้นหุ่นให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยค่ะวิธีแก้นะ เนี่ย มันก็จะได้แบบแบบดีขึ้นหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่ได้ ดีมากหรอกเพราะว่าการที่เราจะมารื้อทำใหม่ผ้ามันบางด้วยไงเดี๋ยวมันจะขาดซะเปล่าๆก็ทำให้มันดีขึ้นมองดูไม่แตกต่างมากค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงที่ว่าเดี๋ยวอ้อยขึ้นหุ่นให้ดูนะ
เสร็จแล้วค่ะเนี่ยคอก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็คือใกล้เคียงกันหน่อยดีกว่าครั้งแรกนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ